เวลาถ่ายรูปเซลฟี่เนี่ยคือแบบเหนียงแน่นมากแม่ไม่ไหวค่ะ รู้สึกว่าต้องมาฉีด fat แล้วจริงๆ สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะมาอยู่ที่ H.Million Clinic ค่ะ วันนี้นะคะมายจะมาฉีด fat เหนียงค่ะ เอาล่ะคือข้างนอกนะคะ เสียงดังมากเลย เดี๋ยวเราเข้าไปคุยกันข้างในดีกว่าค่ะ มาเลย คือมายนะคะ เป็นคนที่เหนียงเยอะมากแน่นมากๆเลยค่ะ เวลาถ่ายรูปเนี่ยรับตัวเองไม่ได้จริง ๆ ค่ะ ก็เลยรู้สึกว่าเราต้องมาฉีด fat แล้วแหละอะตอนนี้คือแบบตื่นเต้นมากๆ เราไปเจอคุณหมอข้างในเลยดีกว่านะคะ อยากฉีดกับคุณหมอแล้วค่ะ เสร็จแล้วค่ะ ต้องบอกเลยนะคะว่าคุณหมอมือเบามากๆ แต่ฉีดวันนี้ยังไม่เห็นผลนะคะ ยังไงเดี๋ยวจะมาอัปเดตให้ดูอีกทีนึงนะสำหรับใครนะคะที่สนใจอยากฉีด fat เหนียงเหมือนมายเนี่ยเชิญที่ H.Million Clinic เลยนะคะ วันนี้ไปก่อนนะ บ๊ายบายค่ะ